คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด -19 ที่สหรัฐยังถือว่าหนักหนาอย่างมากนะคะยอดผู้ติดเชื้อจนถึงขณะนี้ประมาณ 2,800,000 คน คุณหมอที่ดูแลเรื่องโรคระบาดก็ระบุว่า สหรัฐอาจจะมีคนติดเชื้อจากนี้ไปวันละประมาณ 100,000 คนขณะที่ท่าทีของผู้นำอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนจะพูดสวนทางกันเองนะคะก่อนหน้านี้ไม่ได้มีท่าทีสนับสนุนเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยแต่ล่าสุดเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Fox News ระบุว่าเขาไม่ได้รังเกียจการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ
I'm all for masks. I think masks are good. I would wear, if I were in a group of people and I was close.
You would wear one.
Oh, I would, oh, I have. I mean, people have seen me wearing one. If I'm in a group of people where we're not, 10 feet away, but usually I'm not in that position, and everyone's tested because I'm the president, they get tested before they see me. But if I were in a tight situation with people, I would absolutely.
You think the public will see that at some point?
I mean, I'd have no problem. Actually, I had a mask on. I sort of liked the way I looked. Okay, I thought it was okay. It was a dark black mask, and I thought it looked okay. It looked like the Lone Ranger. But no, I have no problem with that. I think, and if people feel good about it, they should do it.
If
บางส่วนของคำให้สัมภาษณ์โดยประธานาธิบดี
there's ever a scenario in which Russia puts
โดนัลด์ทรัมป์ที่คุยกับ
a bounty on U.S.
Fox News
troops,
ทรัมป์ย้ำอย่างชัดเจน
how would we respond?
ว่า ไม่ต่อต้านการสวม
First of all, they'd hear about it,
หน้ากาก
but we never heard about it because intelligence
โดยเฉพาะถ้าต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น
never found it to be of
แถมยังบอกว่าตัวเองดูดี
that
เวลาสวมหน้ากาก
level that would rise to that.
เหมือน Lone Rangers ฮีโร่ที่คนเท็กซัสรู้จักกันดีหรือที่ได้ชื่อว่ามือปราบคนสุดท้ายซึ่งเป็นตัวละครที่ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาและมีเพื่อนคู่ใจเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันหรือตอนโต้ที่ต้องต่อสู้กับกลุ่มอาชญากรในอเมริกาฝั่งตะวันตกในยุคก่อน
Very beautiful spring day
ท่าทีของทรัมป์ที่ออกมาสนับสนุน หน้ากากต่างจากก่อนหน้า
in the Rose Garden to unveil our plan.
นี้อย่างสิ้นเชิง
Squabble with China because they
เมื่อเดือน เมษายนที่ผ่านมา ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐ
treat it very unfair.
CDC แนะนำให้คนสวมหน้ากากในที่สาธารณะเพื่อลดความเสี่ยงแพร่เชื้อแต่ทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวว่าจะไม่ทำตามคำแนะนำผู้นำสหรัฐพูดชัดว่าจะไม่มีทางสวมหน้ากากเมื่อต้องทักทายประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีกษัตริย์ราชินีจะไม่มีทางที่คนจะได้เห็นเขาทำเช่นนั้น
Safety,
แต่อีกด้าน ทรัมป์มักจะพูดเช่นเดียวกันว่า
there is no We must never give in to any.
การเลือกที่จะทำตามคำแนะนำของหมอถือว่าเป็นการตัดสินใจของแต่ละคน
Democrats are also trying to rig the election
เดือนที่ แล้วเขา ให้สัมภาษณ์ Wall Street Journal ระบุว่า
by sending out tens of millions.
คนที่สวมหน้ากากคือคนที่แสดงจุดยืนทางการเมือง
Arizona Governor Doug
ต่อต้านตัวเขาขณะที่ทำเนียบขาวอธิบายจุดยืนของทรัมป์ว่า
ballots are fine. Absentee ballots are fine.
ทุก คนที่จะเข้าพบประธานาธิบดีต้องผ่านการตรวจไวรัสแล้วเช่นเดียวกับทรัมป์ที่ผ่านการตรวจหลายครั้งแล้วเช่นกัน ที่ประธานาธิบดีบอกว่าสวมหน้ากากแล้วดูดีแบบ Lone Rangers นะคะ ทีมงานก็นำภาพนี้มาให้ดูกันค่ะ Lone Rangers นี่ก็คือฮีโร่ตัวเอกในละครที่จะสวมหน้ากากปิดตาไว้ตลอดเวลา แล้วถ้าทรัมป์ผู้นำสหรัฐสวมก็จะ ออกมาแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ก็ไม่น่าจะกันโควิด -19 ได้นะคะ เพราะว่าถ้าจะกันโควิด -19 ได้จริงๆ ก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยที่ปิดปากด้วย ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่าของเขาเองเนี่ยสีดำแล้วเวลาใส่ก็ดูดีค่ะ แต่ว่าน่าสนใจว่าตอนนี้ขณะนี้ทางสหรัฐเองดูเหมือนบรรดาผู้บริหารของพรรครีพับลิกันก็จะเริ่มเปลี่ยนท่าที และถ้าถามว่าทรัมป์เคยใส่หน้ากากอนามัยให้สื่อเห็นหรือไม่ ดิฉันไปค้นดูมีช็อตนี้ช็อตเดียวนะคะ ที่พอจะบอกได้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยสวมหน้ากากอนามัย วันที่ไปเยือนโรงงานผลิตรถยนต์ฟอร์ดที่ดีทรอยต์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าตอนเดินตรวจโรงงานเนี่ยก็สวมหน้ากากอยู่ดีๆ แต่พอจะต้องเดินออกมาให้สื่อสัมภาษณ์ก็ถอดออก ก็เลยเป็นช่วงเวลาเดียวนะคะ ที่พอจะได้เห็นภาพนิ่งภาพนี้จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แต่ในช่วงเวลานี้ก็เริ่มที่จะเห็นผู้บริหาร ประเทศของสหรัฐอย่างรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์เริ่มสวมหน้ากากในที่สาธารณะค่ะ จากก่อนหน้านี้ที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ไมค์เพนซ์นี่เป็นประธานคณะทำงานด้านโคโรนาไวรัสด้วย ก็อาจจะเริ่มรับรู้ว่า สถานการณ์ที่สหรัฐหนักหน่วงทีเดียว และถ้าไม่ปรับตัวก็จะส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองทั้งต่อโดนัลด์ทรัมป์และตัวไมค์เพนซ์เองหรือไม่นะคะ ขณะที่ผู้บริหารอื่นๆของพรรครีพับลิกันก็หันมาสวมหน้ากากเช่นเดียวกัน และในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณหมอแอนโทนี ฟาวชีซึ่งเป็นคุณหมอชั้นนำด้านโรคระบาดในสหรัฐออกมาเตือนอีกครั้งค่ะว่า ถ้ายังไม่ลงมือทำอะไรไม่มีมาตรการที่เข้มข้น สถานการณ์จะไปหนักมากที่รัฐเท็กซัส อาริโซนา และที่ฟลอริดานะคะ เหมือนกับเป็นการเตือนว่าจะต้องหามาตรการอย่างเร่งด่วนเพื่อรับมือ เพราะว่าขณะนี้มีแนวโน้มว่าคนอเมริกันอาจจะติดเชื้อเพิ่มวันละถึง 100,000 คนค่ะ คุณผู้ชมคะ